หลังจากบิณฑบาตนะ ก็จะมาเล่าเรื่อง ก็สิมาเว้าเรื่องเอาภาษาอีสานดีกว่าเพราะว่ามันเป็นประเพณีของอีสานเว้าเรื่องการที่เพิ่นเฮ็ดเซ่นไหว้เฮ็ดกระทงเฮ็ดอิหยังสินะ เออ อ่าต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่อาจสิมีผีสาวผู้ดีอาจสิมีชู้ก็ได้พะนะ เออ บิณฑบาตแล้วแหละล่ะเว้าได้ <laughs> อ่าก็สิมาบอกว่า อ่าเครื่องเซ่นไหว้ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นกระทงเป็น เอาใบอ่าอิหยังเอากาบกล้วยอิหยังมาเฮ็ดน่ะนะอืมอาตมาก็มักต่อต้านนะแต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดหยังวะโน่นนี่นั่น เออ ยังสิบอกว่า บุญมันสิได้ เอออาตมาก็มาพิจารณาเบิ่งดีๆเออบุญมันได้บุญอยู่ แต่บุญมันบ่ได้ได้ที่ว่าผีอิหยังสิมากิน ผีสิมากินของเซ่นไหว้อิหยังสิมันบ่แม่นนะ มันบ่แม่นว่าผีสิมากินของเซ่นไหว้ ผีมันบ่สามารถสิมากินของเซ่นไหว้ได้ เออ มันจั่งซั้นบ่ได้นะ อืมบุญมันบ่ได้เกิดจั่งซั้นแต่หั้งบุญมันเกิดญ้อนว่ามีสรรพสัตว์ หลายๆสรรพสัตว์ทั้งมดทั้งแมงทั้งหมาทั้งแมวทั้งไก่ทั้งอิหยังซี้ล่ะมันมากินของเซ่นไหว้นั่นบุญกุศล กุศลแห่งทานเขาเอิ้นว่ากุศลแห่งทาน อ่าคือพระพุทธองค์ท่านได้เคยตรัสไว้ว่า แม้เรามีเจตนาเอามือขุด ขุดขี้ดินให้มันเป็นร่องหนองน้ำจกโลกอะนะ เอามือขุดให้มันเป็นร่องน้ำเป็นตองร่องน้อยๆนะเพื่อสิให้ฝนมันตกลงมา ให้ฝนมันมาหง อ่าให้มันมาขังอยู่บ่อน้ำน่ะ เพื่อมีเจตนาเพื่อสิให้เราสรรพสัตว์ป่านี่มาได้กินน้ำในหนองน้ำที่เฮาเอามือขุดนั่นแค่นี้ก็เป็นบุญกุศลแห่งทานนี่ก็เหมือนกันนะแบบนี้ก็คือกัน มันบุญบุญกุศลมันเกิดจากสรรพสัตว์มาได้กินนะ เออมันบ่ได้เกิดว่าผีสางสิมากินอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้ ส่วนมากเขาก็สิมาเฮ็ดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่จั่งซี้นะ อาตมาก็ให้เฮ็ดเบิ่งว่าเอ๊ อ่าอานิสงส์อานิสงส์แปลว่าผลแปลว่าประโยชน์อ่ามันประโยชน์อานิสงส์มันสิเกิดอิหยังได้อีกนอกจาก นอกจากเราสรรพสัตว์พวกมดแมงมากินแม่นบ่ล่ะอืม เออมันก็เกิดกับอาตมาคือกันเพราะอาตมานี่ อยู่วัดนี่มันบ่มีผู้ใดคอยคือไปทำบุญถวายธูปเทียนอ่ามันก็สิมีเศษธูปเศษเทียนจังซี่แม่นบ่เนี่ย นี่นะสิให้เบิ่งเลยนี่ เศษซากของอันนี้ ก็สิมี เทียนต้นนี้เทียนก็สามารถเอาไปเฮ็ดประโยชน์ได้นะ บ่แม่นสิประโยชน์แต่ผีแต่สางไงประโยชน์ฮอดพระ อยู่วัดที่เพิ่นมีธูปมีเทียนหลายๆเพิ่นก็บ่หัวซาดอก อืม ธูปเทียนบ่ค่อยบ่ได้บ่ค่อยมี มันก็สิเนี่ยเกิดประโยชน์ต่อ วัดธุรกันดาร เออก็สิเอาเทียนไปจุดไปใส่ได้เทียนเลยเออบ่ต้องย้านผีมานำดอกบ่มีดอกมานำให้มานำโลด <laughs> อ่าแค่นี้ละ ขอเจริญพรสุสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาสู่ขู่สู่คน